โอเคครับผมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับผมมาดูโบลอสร่างสองของ Roy นะครับผมที่จะเอาไปสู้ศึกดวล ปีศาจนะครับผมนะหลังจากที่ได้ลงคลิปไปแล้วนะครับรีวิวศึกดวล global นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูโบรอสในเวลาที่เจอกับทีมปีศาจกันเองนะครับผมบอกเลยว่า meta เซิร์ฟไต้หวันตอนนี้นะครับผมยิงหน้าแตกเลยนะครับผมสำหรับโบรอสร่างสองตรงนี้นะครับ เนื้อของก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมอัตรา critical ต่างๆนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีนะครับผมมาเดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะครับสำหรับศึกดวลปีศาจนะครับผมเดี๋ยวไปไต่เขากันเลยนะครับเพราะว่าจะได้เห็นชัดๆกันไปเลยนะครับผมมาตรงนี้ครับ Roy ครับก็อยู่ที่อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวกดท้าสู้ไปเลยแล้วกันนะครับผมมาตรงนี้ปรับเป็นปีศาจนะครับผมแล้วเดี๋ยวไล่มาเลยนะฮะเอาสักประมาณ สามสี่ คนนะฮะเพื่อเป็นอ่าการรีวิวนะครับผมเลยเราก็ขอมาบอกว่าลองเอาไปยิงทีมปีศาจหน่อยนะครับมาพลัง แปดสิบ ล้านนะครับผมสำหรับ Roy นะครับโซนิกร่างสองก็เอาไว้ข้างหน้านะครับผมมีเกลวินกับทางฝั่งของโบรอสครับอยู่ด้านหน้าครับแล้วปาดฝั่งสี่เงามาก่อนเลยจังหวะนี้โอ้โหไล่โจมตีจากยุงแดงมาติดไม่ย่อท้อเลยครับเอาไม่ใช่ครับบินไปเรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมครับเตะหน้าสั่นเลยฮะไล่โจมตีจากโซนิกร่างสองครับผมแล้วก็ปาดใส่ Roy ไปก่อนหนึ่งทีครับ เกลวินไล่โจมตีหนึ่งครั้งครับแล้วมาดูความแรงตรงนี้ มาแล้วครับผมเตะหนึ่งทียี่สิบหกล้าน damage ครับแล้วดูโบรอสร่างสองของ Roy ครับยิงปืนใหญ่พลาสมาฮะรอยิงแล้วใส่หน้าโซนิกร่างสองกับเกลโกโลโอ้โหสี่สิบสี่ล้าน damage ครับหายไปทั้งแถบเลยท่านผู้ชมครับมาดูตรงนี้ โอ้โหทั้งแถบเลยจริงๆฮะ ไม่น่ารอดครับจังหวะนี้แล้วก็ต่อยจากโกเคสึครับ หกล้านเก้าแสน damage ไล่โจมตีจากยุงแดงห้าล้านครับโอ้โหขนาดยุงแดงยังไล่โจมตีประมาณห้าล้านถึงสิบล้านครับ โอ้โหแล้วต่อยคืนกลับมาครับจังหวะนี้เอาละครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้ปีศาจนี่ทีมแบบว่าเล่นกันเร็วจะจัดเลยนะครับผมเนื่องจากว่า damage มัน overact จริงๆครับ โอ้โหด้านนี้ดูโบ Roy ครับ damage มากสุดในทีมแล้วก็ฝั่งสี่เงาเปิดไปก่อนใส่เกลวินครับเหลือแค่โกเคสึโตสุดท้ายเท่านั้นครับเกลวินไล่เตะ ultimate skill มาสองล้าน damage แล้วโกเคสึที่ว่าถึกๆก็ จะอยู่รอดไหมไม่ไหวครับ โอ้เกมไวจริงๆครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันตอนนี้นะครับสำหรับทีมปีศาจนะครับ ต่อกันมาเลยนะครับผมตรงนี้ฮะอันดับสามครับจังหวะนี้ ดูฝั่งสี่เงาของ Roy เปิดมาก่อนเลยครับจังหวะแรกใส่โบลอสร่างสองครับ ไล่โจมตีจากยุงแดงหนึ่งครั้งนะครับผมโบลอสไว้น่าจะดีกว่านะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวโดนโซนิกฟันแตกนะครับผมเนื่องจากว่าเลือดก็อาจจะเยอะพอแต่ว่า damage นี่ต้องเน้นมากกว่านะครับผมอาจจะยืนไม่ไหวอะมาแล้วครับผมล่านนี้เกลวินไล่เตะหน้าหนึ่งครั้งโดนเตะหน้ากลับคืนไปแล้วเกลวินของทางฝั่ง Roy เปิดมาก่อนยี่สิบเจ็ดล้าน damage ติด stun กันไปอะ สองตัวละครครับแล้วมาแล้วฮะดูฮะตรงนี้ Roy ครับรอใช้ปืนใหญ่พลาสมายิงอัดหน้ายุงแดงโอ้โห นี่ห้าสิบล้าน damage ครับแล้วก็ไล่โจมตีโซนิกอะโซนิกยังยืนได้อยู่ครับท่านผู้ชมครับ damage นี่แรงจัดจ้านจริงๆครับสอง target ห้าสิบล้านครับรวมๆนี่ตัวละยี่สิบห้าล้านท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ไล่ต่อยหนึ่งครั้งจากโกเคสึครับผมแล้วโบรอสครับโดนเตะหน้าติด stun ไปแล้วครับ ติด stun ไปแล้วเหลือแค่ยุงแดงแต่ว่าถ้าเอาโบรอสไว้หน้านี่ก็อาจจะโดน stun แบบนี้นะครับถ้าโดนเกลวินไล่โจมตีจากยุงแดงหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็ฝังสี่เงาเปิดไปก่อนใน phase ที่สองจังหวะนี้ใส่เกลวินมาเรียบร้อยครับบินไปหวันฮะ โดนฝังสี่เงาคืนกลับไปครับผมสบายๆอยู่แล้วครับ เรียบร้อยครับระเบิด passive จากโบลอสครับโอ้โหแรงจริงๆฮะ เดี๋ยวจะพามาต่อกันเลยนะครับผมจังหวะนี้กดเพชรกันไป และมาดูตรงนี้นะครับผมนะแบบนี้ต้องบอกว่า damage แรงจัดๆครับสำหรับโบรอสครับ โอเคครับด้านนี้ครับ ฝังสี่เงาเปิดเหมือนกันครับอีกฝั่งหนึ่งใส่จีนัสมาครับเร่ง damage และลอยได้เปิดก่อนครับฝังสี่เงาใส่ยุงแดงโดนเน้นๆไล่โจมตีหนึ่งครั้งโอ้โหติดไม่ย่อท้อเลยครับ ไล่เตะหน้าจากเกลวินเกลวินไล่เตะคืนกลับไปแล้วก็โซนิกร่างสองปาดใส่โกเคสึของ Roy ครับไม่เข้าเลยครับ เกลวินมาจังหวะนี้ เตะแปดล้าน damage เตะขึ้นมาสามล้านเจ็ดแสน damage แล้วก็เปิดมาจังหวะแรกโอ้โหสามสิบล้านเต็มๆครับ และดูปืนใหญ่พลาสมาจากโบรอสของ Roy ครับมาจังหวะที่สองมาแล้วครับปืนใหญ่พลาสมายิงอัดหน้าโอ้โหเจ็ดสิบเจ็ดล้านครับบินไปหวันกันหมดเลยครับโอ้โหหายไปทั้งแถบครับไม่ต้องเล่นกันเลยครับแบบนี้เจ็ดสิบเจ็ดล้านครับยุงแดงปาดทีของ Roy นี่สามสิบกว่าล้านครับแต่โบลอสยิงอัดไปเจ็ดสิบเจ็ดล้านครับโอ้โหอะไรมันจะเดือดดาลขนาดนั้นครับ นี่แหละครับผมคือพระเจ้าแห่งเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันที่ไม่มีใครทัดเทียมได้จริงๆครับ โอ้โห damage แบบนี้ครับใครมันจะทนไหวครับเรียบร้อยครับ และนี่แหละครับผมคือการรีวิวศึกดวลปีศาจนะครับผมเดี๋ยวไว้กลับมาเจอกันอีกทีในศึกดวล global อาทิตย์หน้านะครับผมสำหรับโบลอสของ Roy ครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับสวัสดีครับ